เมียลุงเป่าคือแม่พึ่งบ่พ่อ เป็นอย่างแม่ถึงเฮ็ดแบบนี้แล้วพ่อ แม่ทิ้งพ่อทิ้งแค้นไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นอีหลีบ่พ่อ
บ่แม่นจังซั่นเด้ลูก
แค้นบ่เชื่อ
แค้นแค้นแม่บ่ได้เป็นแบบนั้นแค้น
แค้นบ่เชื่อ
แค้น
แค้นบ่เชื่อ
แค้น
แค้น
แค้นลูก
แค้น
แค้นแค้น แค้นลูก
เห็นบ่ ขนาดบักแค้นมันยังช็อก อ้ายเองก็ยังบ่เชื่อ
น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง
โอ้ย
บัว บัวเจ้าอยู่นี่แม่นบ่
โอ้ย
น้ำผึ้ง
ไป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 
เพิ่นเพิ่นอยู่นี่บ่ให้ มีมีคนอยู่นี่บ่
มันก็บ่ทันได้เห็นละไผก็ได้มานี่มานี่โอ้ย เอา แต่มันยากเด้พี่พี่พี่มานั่งพี่มานั่งพี่ กลับหลังหันกลับหลังหันกลับหลังหัน
บ่มีคนอยู่เลยบ่
บ่มีจักคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานั่งเว้ากันนั่งคุยกันมึงกันนะมันจังไดกว่าดิ พิน ตั้งสติ ถ้าให้ถามอีหลีเนี่ย น้องเสื้ออีหลีอยู่บ่ว่าบัวกับน้ำเพิงเป็นคนคนเดียวกัน
ผมถึงต้องหาบัวให้พ่อให้ครับไอ้ ไอ้ ไอ้กับแค้นเคยเห็นรูปน้ำเพิงมันบ่
เคย
ผมว่าถ้าไอ้เห็นหน้าบัวไอ้ที่ซอยยืนยันผมได้ว่าบัวกับน้ำเพิงเป็นคนเดียวกัน
ก็แม่นอยู่นั่นละยืนยันได้อยู่แต่ว่าไอ้ภาวนาในใจสาธุเด้ออย่าให้มันคนคนเดียวกัน ไอ้เรียกตนหลานว่า ว่าอยากให้มันได้แม่เป็นบ้า
ไอ้ ถึงบัวกับน้ำเพิงสิบ่แม่นคนเดียวกันก็ตาม แต่จังใดผมก็ต้องดูแลบัว ไอ้เป่าแล้วฝากไว้ ผมสิถ่ายอยู่นี่ได้
อ่า
หาบัวแล้วกลับมา
เอาเอา เอาเอาตามใจน้อง แต่ว่าสิไปปรึกษาหลวงพ่อก่อนเงินใส่ซองกับบ่มีดอกสิได้ยืมเงินหลวงพ่อน่ะ เนาะ
ไอ้
อืม
ผมฝากเรื่องนี้หน่อยเด้อ
โอ้ยบ่ต้องห่วงดอกนะเออแต่ว่าไอ้กับฝากคือกันได้บัดนี้ เบิ่งทรัพย์สินของบักเป้าให้ดีเด้อ ให้บักลาแค้นหาซอยอันใดมันเป็นของที่ระลึกอันใดเป็นของสำคัญ นี่บ่แน่ดิ บ่แน่มันอาจสิเสี่ยงท้องไว้ เพื่อไอ้อาญะอยู่เสียจังได๋สิบ่รวยกับหม่องบ่ ฮึหาขี้ริ้วห่อท้องดิคนจังซั่นน่ะ เด้อ นี่เด้อ
ครับไอ้
อืม ย่างไปทั่วทิศทั่วแดนตำนั่นตำนี่เด้
ไอ้
เออ
ส่งข่าวผมเลยเด้อ
พ่อจ๋า แม่ของหนูอยู่ไหน แม่ยังอยู่ใช่ไหม ทำไมบอกเคยพ่อนา
ลูกเอ๋ยพ่อกำลังพาเจ้าตามหา
หนูอยาก